สวัสดีครับ วันนี้ผมมาอัปเดต การปรับปรุงระบบ ที่จะมีในวันที่ 3 มกราคม นี้นะครับ 2024 2567 นะครับ ก็เป็นวันพุธที่จะถึงนี้นะครับ มีการอัปเดตก็คงจะต้องจอดเรือให้ดีๆ เริ่มอัปเดตก็คือ ก็เกมก็จะเล่นไม่ได้ในช่วงตั้งแต่ 7 โมงเช้าจนถึงเที่ยงนะครับ ลองดูครับเขามีการปรับปรุงอะไรบ้างมีกัปตันคนใหม่ กัปตันคนใหม่ น่าจะเป็นกัปตันที่เป็น ของหมิงประเทศจีนนะครับ ฉีจี้กวนยอดขุนพล เพราะว่าผม ไปดูประวัติเขามานิดหน่อยนะครับ เขา เป็นวีรบุรุษผู้ปกป้อง ชายฝั่งของประเทศจีนจากการลุกราน การรบกวนของโจรสลัด ปราบหมดเลยครับเก่งมากๆเลย สมัยศตวรรษที่ 16 นะ แล้วก็ ต่อต้านการลุกรานของมองโกลไป เสริมสร้างกำแพงเมืองจีนด้วย แล้วก็เขามีผลงาน บันทึกการฝึกทหารแล้วก็ ตำราทางการทหาร ที่ตกทอด มาให้ คนรุ่นต่อมาได้ ใช้ เรียนรู้ความสามารถฝึกฝนทหารกันนะครับโอ้เป็นคนที่เก่งมากๆเลย ฉีจี้กวน ถ้าเราจะเล่นเขาต้องเลเวล 45 ขึ้นไปนะครับ สามารถซื้อเขาได้แล้วก็ เคลียร์เลเวลก็คือ 45 พลังโต้ขึ้น 85 ค่าโมเมนตัม 40 โอ้ ไม่เยอะครับ คนนี้ เน้นสู้อย่างเดียวเลยแสดงว่าไม่ได้ไปไหนไกล ก็ คงจะสนุกน่าดูเลยนะครับ ก็เป็นยอดขุนพลนะครับ ฉีจี้กวน ระบบ ต่อมามีอะไรเนี่ย เพิ่ม effect system ของ Admiral เหรอเรามาดูนะครับว่าซื้อเอฟเฟกอะไรเพิ่มขึ้นมา ระบบนี้ มีประโยชน์มากๆนะครับระบบ คลองเชื่อมต่อ ซึ่ง เคย ทราบกันดีนะครับว่าที่เวลาเดินเรือมันต้อง วิ่งอ้อมทวีปแอฟริกา กว่าจะมาทางอินเดียมาทาง เอเชียตะวันออกได้เสียเวลา ซึ่ง การขุดคลองเนี่ยจริงๆเราขุดคลองกันน่าจะเป็นช่วงสมัย สงครามโลกนะผมว่านะ ว่าจะไม่ผิดแต่ว่าเขาให้มีระบบขุดคลองที่คลองซูเอซนะครับ โดยที่ว่า เมืองทั้งสองที่จะเชื่อมเป็นคลองเนี่ยต้องมีเลเวล10ขึ้นแล้ว ก็คง ผ่านนะครับเพราะว่าตรงนี้ ผ่านเกณฑ์ ก็มีคนไป invest อะไรกันเยอะแยะแล้วมัน เกินเลเวล10แล้วครับ เลเวล10ไปแล้วเนี่ยแล้วก็ ให้แค่10ครั้งต่อวันเวลาจะเข้าออก ระบบผ่านคลองตรงนี้ มีการ ถ่ายโอนสินค้าเหรอ ก็คงต้องมาดูรายละเอียดอีกครั้งนะครับ อย่างนี้ก็ดีมากๆเราก็ไม่ต้อง วิ่ง ฝ่าลงมาทางแอฟริกาแล้วทะลุคลองซูเอซปั๊บ ขายของ ทางตะวันออกได้เลย ระบบที่เขาปรับปรุงขึ้นมาแล้วก็ ระบบนายกรัฐมนตรีมีการ ranking ก็จัดอันดับการ donate ใครที่จะ donate ให้ กับ นายกรัฐมนตรีของเราที่ในชาติต่างๆก็มีการจัดอันดับใครใจปั้มใครเป็นป๋าใหญ่สุดก็ มีการจัดอันดับแล้วก็มีระบบ เชียร์สนับสนุน ขึ้นมาด้วยนะครับ ก็มีการให้รางวัลก็คือจูงใจนะให้คนบริจาคโดเนท เพราะว่าอย่างที่เคยบอกแล้วว่าการบริจาคมัน ไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลย แต่ก็จูงใจให้คนบริจาคกันก็จะมีของรางวัลให้ด้วยนี่ดีมากๆระบบสนับสนุนมีใครก็ให้ของขวัญแก่ผู้เล่นที่อยู่ในชาตินั้นๆโอ เค ระบบ ค้าขาย2 สเต็ปในการ แลกเปลี่ยนสินค้าปรับขึ้นมา ก็คือ ตอนนี้เราสามารถแลกเปลี่ยนสินค้าได้เฉพาะที่แอฟริกากับ ทางด้านตอนเหนือของ ยุโรปนะ ทีนี้ จะมีการ ปรับปรุงเพิ่มขึ้นมาเหรอเราต้องมาดูอีกทีนะครับว่า ดินแดนไหนที่เขาให้ มีที่นี่ไงที่เขาบอก ทางด้านเหนือและด้านใต้ของทวีปอเมริกา ก็คือทางฝั่งอเมริกาก็จะมี แลกเปลี่ยนสินค้า ซึ่ง ผมก็ ส่องของทางเกาหลีเขาก็บอกว่าอยู่ในแม่น้ำอเมซอนเลยนะครับ ลึกเข้าไปมากๆเลย เป็นของดีเลยที่เราจะ สามารถไปแลกเปลี่ยนสินค้าได้ ก็ เหนื่อยกันแล้วทีนี้ <laughs> วิ่งกันไกล สุดท้าย ทุกครั้งที่ปรับปรุงระบบเขาจะมีการ ให้คูปองเพื่อเรานำไปแลกเป็นของรางวัลใส่โค้ด ผมให้ลิงก์โค้ดเอาไว้นะครับ ก็จะได้ ใช้กัน แต่ว่าใช้ได้เมื่อ มีการปรับปรุงระบบเสร็จสิ้นแล้วนะครับ ก็คือในวันที่ 3 มกราคมวันพุธนี้นะครับ ก็มีการปรับปรุงระบบแล้วเราก็ใส่โค้ดตรงนี้ใช้งานได้เลย โค้ดก็คือ NEWYEAR ปีใหม่ พิมพ์ด้วยตัวพิมพ์ใหญ่นะครับ โอเค มาอัปเดต การปรับปรุงระบบแล้วนะครับ ก็หวังว่าทุกท่านก็มีความสุขในช่วงเทศกาลปีใหม่นี้ ก็ เกมก็ให้อะไรหลาย ๆ อย่าง ซึ่งผมมีรีวิว ก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ลอง ชมกันอีกครั้งนะครับ ถ้า ผู้ชมยังไม่ได้ไปชมที ก็ให้ของรางวัลกันจุๆเลย ติดต่อกัน 7 วันก็อย่าลืม รับกันนะครับ ซึ่งของรางวัลตัวนี้ ให้วันต่อวัน รับแล้วต้อง กดรับภายใน 24 ชั่วโมง โอเค ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ทุกท่านมีความสุขในช่วงปีใหม่นี้ แล้วก็หวังว่ามีอะไรที่น่าสนใจผมจะมารีวิวในโอกาสหน้า ขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับ วันนี้สวัสดีปีใหม่ครับ